ข้าวสารเหนียว 2 กิโล นึ่งเสร็จจะได้ 2 กิโล 8 ขีด นั่นคือการชั่งและวัดตวงมาเรียบร้อย ไอตอนนี้มาทำเป็นข้าวหมากก็จะ 2 กิโลเป็นข้าวนึ่งสุกนะคะทุกคน นี่นึ่งสุกเสร็จเอามาทำเป็นข้าวหมาก อีก 8 ขีดเอาไว้กินส้มตำ ทำมาได้ 3 วันนะคะ น้ำข้าวหมากก็สวยปิ๊ง น้ำข้าวหมากสรรพคุณมีเยอะมากสำหรับคนที่กินอาหารแบบ เขาเรียกกินอาหารแสลง หรือว่าแบบกินเสร็จแล้วมันจะปวดท้องบิดท้องท้องผูกอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน กินอาหารย่อยยากอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าไปกินข้าวหมากก่อนอาหารเนาะ กินเช้าๆจะกินข้าวหมาก อันนี้สำหรับตัวเองก็จะทำไว้กินแช่ตู้เย็นไว้นะคะทุกคน พอทำเสร็จนะเราก็จะตักแช่ตู้เย็น แต่ถ้าเกิดน้ำมันน้อยนะ เคล็ดลับก็คือเราไปเอาน้ำมะพร้าวอ่อนใส่ลงไปสัก 2-3 ลูก วันนี้เป็นวันที่ 3 ที่ทำมานะ นี่ข้าวหมาก 2 กิโล คือนึ่งข้าวเหนียวนะ มันข้าวเหนียวสารนะมัน 2 กิโล พอนึ่งเสร็จมันได้ 2 กิโล 8 ขีดนี่ เวลาเอามาทำนี่เราก็ชั่งเสร็จก็เป็นข้าว 2 กิโลนะ เป็นข้าวเหนียว นึ่งเสร็จ 2 กิโล อีก 8 ขีดแบ่งไว้กินส้มตำอย่างที่บอกไป แล้วก็เอามาทำเป็นข้าวหมาก สรรพคุณข้าวหมากมีมากมายเลยค่ะทุกคน นี่สวยมากเลยเนาะ 3 วันนะคะทุกคน นี่เราก็จะตักกรอกใส่ถุงตั้งตู้เย็นไว้กินเนาะค่ะทุกคน อาหารท้องเสียอะไรอย่างนี้นะ จะกินประมาณสัก 1 แก้วเนาะ กินน้ำข้าวหมากเนาะ แต่ถ้าเกิดน้ำมันน้อยเนาะ เราก็ไปเอาน้ำมะพร้าวมาใส่เนาะ ใส่น้ำมะพร้าวแล้วตั้งแช่ในตู้เย็น เก็บไว้กินนานๆนะ เก็บไว้กินนานๆ แทนยาคูลท์เลย อันนี้ก็คือข้าวหมาก สรรพคุณของข้าวหมากก็คือ เวลาเรากินอาหารเป็นพิษ เราเอากินข้าวหมากลงไปนะคะทุกคน ลองดูก่อนนะ ถ้าไม่ดีขึ้นค่อยหาหมอ นี่คือสรรพคุณของข้าวหมากนั่นเองค่ะทุกคน